สวัสดีครับทุกคนมาติดตามทีเด็ดฟุตบอล ยูโร สองพันยี่สิบ ประจำค่ำคืนวันนี้นะครับ เตะกันสองคู่ สองช่วงเวลาเหมือนเดิมนะครับ ห้าทุ่มอังกฤษเจอกับเยอรมนี โอ้โห ถือเป็นคู่ปรับสำคัญนะในการเจอกันแล้วก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะครับ ส่วนในเวลาตีสองสวีเดนเจอกับยูเครน คู่นี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาในรอบแบ่งกลุ่มฝ่าฟันกันมาเจอกันในรอบนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจ ราคาคู่นี้เปิดมานะครับ ให้สวีเดนเป็นต่ออยู่ปอปอแล้วก็มีให้เลือกอีกสี่เลทราคาตามใจชอบกันเลยนะครับ ซึ่งเป็นคู่ที่เราจะหยิบยกมาวิเคราะห์ฟันธงกันนะฮะ การเจอกันของคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงหลังเนี่ยเจอกันไม่บ่อยนักนะครับ ย้อนไป สองพันสิบสอง เป็นโปรแกรมล่าสุดที่พวกเขาเจอกัน ซึ่งเป็นทางฝั่งยูเครนที่เอาชนะได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ หลังจาก นั้นนะครับ ย้อนไปไกลกว่านั้นก็ปี สองพันสิบเอ็ด สอง เกมนะครับ เป็นสวีเดนชนะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ย้อนไปไกลอีก สองพันแปด นะ ยูเครนชนะได้ หนึ่งศูนย์ ก็ดูค่อนข้างสูสีนะครับ ผลงานการเจอกัน ส่วนผลงานในรอบแบ่งกลุ่ม สาม เกมแรกนะครับ ทางฝั่งสวีเดนเสมอสเปน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็มาเอาชนะสโลวาเกีย หนึ่งศูนย์ ตบท้ายด้วยการเอาชนะโปแลนด์ สาม ประตูต่อสอง นะครับ เก็บ หก คะแนนแล้วก็เป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะ ผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนทางฝั่งของยูเครนนะครับ ค่อนข้างจะกระอักกระอ่วมเลยนะครับ เปิดหัวด้วยการแพ้เนเธอร์แลนด์ สอง ประตูต่อสาม แบบสุดมัน ถ้ายังใครยังจำกันได้นะครับ แล้วก็เอาชนะ ทางฝั่งมาซิโดเนีย สองหนึ่ง นะครับ ซึ่งก็เป็นชัยชนะนัดสำคัญก่อนที่จะมาแพ้ให้กับออสเตรีย ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง แต่ก็ยังดีพอนะครับ สาม แต้มของพวกเขาในการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะทีมอันดับ สาม ที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนตัวผู้เล่นนะเกมคู่นี้น่าสนใจเหมือนกัน ทางฝั่งของสวีเดนนะครับ ตามรายงานบอกว่าซลาตัน อิบราฮิโมวิช ยังคงไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ต้องลุ้นว่ามาติอัส สเวนเบิร์กนะครับ จะพร้อมลงสนามให้สวีเดนในเกมนี้หรือเปล่า ส่วนขุนกำลังหลักรายอื่นๆก็ต้องบอกว่ายังอยู่กันครบนะครับ วิกเตอร์ลินเดเลิฟยืนเป็นแกนหลักใน ตำแหน่งเซนเตอร์จับคู่กับดาเนลสันนะ ส่วนเกมรุกก็จะมีโอซัน ฟอสเบิร์กนะครับ ดาวยิงตัวเก่งจาก อาร์ บี ไลป์ซิก มี ราซันนะครับ เป็นปีกจอมเก๋าเลย แดนหน้ามีไอแซค แล้วก็ในทางด้านมาคัสเบิร์กนะครับ จับคู่กัน ดูแล้วค่อนข้างปึกนะ เช่นเดียวกับทางฝั่งยูเครนนะครับ ปัญหาพวกเขาก็มีเหมือนกันกับการขาดเดนสโปปอฟนะครับ จากปัญหาการบาดเจ็บ แล้วก็ต้องเช็คสภาพของโรมันยาเรมชุกกับอเล็กซานเดอร์โซคอฟนะครับ ว่าจะพร้อมลงสนามหรือเปล่า ส่วนแกนหลักรายอื่นๆ ทัวร์นาเมนต์นี้เล่นดีเหลือเกินนะครับ ยามูเรนโก จะลงสนามอย่างแน่นอนให้กับทีมชาติยูเครนนะครับ ประสานงานร่วมกับยาเรมชุกนะครับ มิเลนอฟสกี้นะฮะ ซินเชนโกทางฝั่งซ้าย ซาฟาเลนโกทางฝั่งขวานะครับ ก็ถือว่าจัดเต็มเหมือนกันนะลูกทีมของอังเดเชฟเชนโกนะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่น่าสนใจ แต่ด้วยเรทราคาที่เปิดมานะครับ ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มก็อย่างที่เรียนไปว่าสวีเดนมาในฐานะอันดับหนึ่งก็ดูภาษีเป็นต่อ แต่ผมยังเชื่อใจยูเครนนะครับ ด้วยความที่แข็งแกร่งและสังเกตว่าเขาเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะ ลูกทีมของอังเดเชฟเชนโกเริ่มเข้าฟอร์ม เกมนี้ผมเชื่อว่าไม่น่าจะถึงขั้นแพ้สวีเดนครับ ชี้ชัดไปที่ยูเครนจะเป็นทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง คิดจะเสี่ยงต้องเสี่ยงอย่างมีสติ แล้วกลับมาเจอกันทีเด็ดฟุตบอลแบบนี้ได้ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ติดตามฟุตบอลยูโรให้สนุก สวัสดีครับ